มาดูกันว่าอสีสุสีประตูคันนี้นะคะภายนอกสีขาวมุกแบบนี้เลยภายในทําสีแจ่มแจ่มสีลายมาดูกันเลยอันนี้นะคะลูกค้าทําหุ้มหมอแบบสวมค่ะที่ร้านคาวไบตตัวนี้เป็นสีวายแดงทั้งคันเลยนะคะทั้งเบาะทั้งพื้นแต่เลือกลวดลายเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นลาย VP ีที่เป็นลายปักตะข่ายแล้วก็มีแถบคาดสีดําแบบนี้นะคะงานก็จะดูหรูๆหน่อย นะคะนี่สีตัวนี้ค่ะพิเศษมากๆเวลาออกแดดแบบนี้นะคะสีจะดูสว่างขึ้นแต่พออยู่ในที่มืดตัวนี้นะคะสีก็จะดูทุบลงเป็นสีที่ดูมีมิติมากๆเลยใครชอบงานหรูๆนะคะสไตล์รถยุโรปและนำสีนี้เลยค่ะนี่แบบนี้เลยนะคะสวยยังไงให้ตึงขนาดนี้เนี่ยช่างที่ร้านนะคะประสบการณ์แน่นทั้งช่างเย็บช่างติดตั้งเลยนะคะให้ดูงาน หนังก็เป็นหนังคุณภาพเกรดเอเกรดพรีเมียมเลยพร้อมกับได้เย็บนะคะที่เป็นได้ไนล่อนเป็นเกลียว,ยวแบบนี้เบอร์ใหญ่ๆเลยค่ะที่ร้านจัดให้เต็มๆเ,เลยนะคะแล้วก็อีซูซูนะคะคันนี้ทําตรงกล่องกลางเพิ่มด้วยนะคะหุ้มเป็นหนังให้นุ่มมือนุ่มถาแขนนะคะแบบนี้เลยตัวปูพื้นก็ปิดเต็มนะคะเสริมใย,ยอีกต่างหากเสริมใย,ยเป็นยังไงนะคะก็นี่เลยเสริมอีกชั้นหนึ่ง กันเลอะกันสิ่งสกปรกสามารถถอดทําความสะอาดง่ายๆนะคะแค่ถอดชั้นบนออกมาล้างชั้นล่างก็อยู่เหมือนเดิมสามารถดูด so ฝุ่นแล้วก well, ็ผาชุบน้ำเช็ดได้เลยส่วนบอลล้างนะคะก็แบบนี้รุ่นนี้มีเท้าแขนตรงกลางนะคะเพราะเป็นตัวยกสูงก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลย ทรงหัวหมอนแบบนี้เลยนะคะงานเนียเน้ยเจอกันได้ที่ลาดพร้าว124ค่ะโรงงานคาไบโรดักนะคะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นงานคุณภาพแบบนี้นะคะหากสนใจนะคะติดต่อได้ที่ลแอคาย9เเดี๋ยวแท็กไว้ให้ด้านล่างนี้หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ